Marked a location. Marked a location. Marked a location.
ขับเหินอยู่นู่น
รถขับ อ๋อบินอยู่พี่ลอยเลย <laughs>
ต่อที่ผมนอนสเปรย์ได้เปล่าน่าจะได้หมดตี้
อืมหมายถึงมันหมดตี้
เราอะเด็ก
กระโดดลงมาแล้วกระโดดลงมาแล้วตอนนึง หึ
เดี๋ยวนี้เขาไม่กินกะเพราไก่กันแล้ว
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม
เขาไม่ทำกัน
จริงเหรอ
ไก่ที่บ้านหมด
อืม ขอที่หนึ่งนะพี่นะ โอ้โหขอที่หนึ่งนะพี่ฮัลโหล
อืมมันต้องอยู่ที่ว่าใครเป็นคนขอพี่ฝ้าย
หนึ่งร้อยดาวขอ
อ่ะ ไอ้สาวลูกเพจอ่ะผู้หญิงผู้ชายที่ขอ ตั้งแต่อย่างนี้ก็
ใช่มั้ย ใช่มั้ย
อย่างอย่างนั้นได้แค่ที่สาม
นี่ แม่ ที่สามก็มาปะ มันก็ยิงกันอยู่นะ
พี่มอไซค์พี่คน เฮ้ย โอ้โหแล้วผมน้องคนเดียวคนอื่นไม่โดนยิง
โหแล้วผมน้องคนเดียวคนอื่นไม่โดนยิง
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ผมยังไม่ถึงเลย ข้างหน้าเหรอ
Watch out!
โอ้โหนึกว่าอยู่หิน
ลาก แม่งลากเลย
โดนลาก
โอเคพี่เดี๋ยวผมพักก่อนครับจะมาเล่นใหม่ครับ
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมสวัสดีบอกลาแม่เหรอครับ
<laughs> อีหยังเนี่ย
โอ้ย
บอกลาแม่ก็มา
ข้างหน้ามอไซค์เห็นเปล่า ยิงยิง
ไม่เห็นพี่มุมโคตรแย่
ยิงไม่ออก
คนแม่งอย่างนี้เลย
ยิงไง ยิงไม่ออก ทำไมยิงไม่ออกอ่ะ
อุ้ยพี่
เออ
ตกใจหมดโอ้โห
ยิงออกแล้วยิงออกแล้ว
โอ้โห นึกว่าโดนยิง
สามตัวเจ็บทุกตัว เจ็บทุกตัว เจ็บทุกตัว
โอ้โห ทำไมต้องเป็นผมทุกรอบเลยวะพี่ไม่เข้าใจ
โอ๊ย ทัดพี่ไม่ได้อ่ะ
เปิดเกิด
อ้าว น็อกตัวหนึ่งพี่โดนเนตผม
ใช่ใช่ใช่ดึงก่อนดึงคนหนึ่งนะเล่นคนหนึ่ง เล่นคนหนึ่งเล่นคนหนึ่งเอา
โอ้พี่ตัวซ้ายเจ็บโคตร
โคตรเอา หลังใช่
โอ้โหยิงมันไม่น็อกตัวซ้ายไอ้ตัวขวา
คือทัดไม่ดีถ้าทัดดีมันหมดตี้ไปแล้วอ่ะ
อย่างอย่างนั้นได้แค่ที่สาม อย่างอย่างนั้นได้แค่ที่สาม
คือทัดไม่ดีถ้าทัดดีมันหมดตี้ไปแล้วอ่ะ
โกดังรถจอดป่ะพี่
Marked a location.
ระเบิด
ใจร้ายจังวะ ลุมยิงหัว
โถมซะ
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
ขับเหินอยู่โน่น
รถขับ อ๋อบินอยู่พี่ลอยเลย <laughs>
จอดให้ผมนอกสเปซได้เปล่าน่าจะได้หมดตี้
หืมหมายถึงมันหมดตี้
เราอะเด็ก
นั่นไงพี่
เอาเอาสักที่นึง
พี่ใจเย็นนะ
มา
โคตรเจ็บ หมายถึงผมอะโคตรเจ็บ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเกินตัวนี้เกิน
โอ้โห
ใครเอาอาพีร้อยมาให้อ่ะ
ไป
ไม่เอา
จบเกมนี้ไปซื้อจบเกมนี้ไปซื้อยาก่อน อยากได้ยาที่ลบความจำอ่ะ
เออ สวัสดีครับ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 
ผมสร้างโอ้โหแต่ซีซั่นไหนวะพี่
น็อกพี่น็อกละ ตายเลยพี่ตายเลย
สวย
สวย อืมยังไงก็ต้องลง <laughs> วงวงสุดยอด
ระเบิดเข้าประตู
กระโดดลงมาแล้วกระโดดลงมาแล้วตัวหนึ่งต้นไม้
เฮ้ยระเบิด
โอ้โหพี่
สองตัว
โอ้โห
แม่งเอ้ย
โอ้โห
จริงๆได้เปรียบนะเนี่ยถ้าไม่ล้ม
เนตไม่โดนอ่ะไม่น่าหลบเลยอ่ะ
โดนระเบิดอ่ะ